สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องจับเลข channel นะคะ คลิปนี้แอดจะมาสรุปให้นะคะลาวพัฒนาเนาะบนล่าง ก่อนจะมาดูสรุปนะคะ มาดูคำเตือนกันก่อนนะ การคำนวณนี้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์นะคะ เป็นแค่การคาดการณ์ตัวเลขเพื่อใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ การคำนวณอาจมีถูกมีผิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกท่านโชคดีในการเสี่ยงโชคจากช่องจับเลข channel นะคะอ่ะมาดูของงวดที่แล้วนะคะ24 มิถุนาเนาะ เดี๋ยวแอดขอดูก่อนนะคะอยู่ตรงนี้ เนื่องจากแอดติดธุระนะคะ เลยมาช้าหน่อย สรุปไม่เข้านะคะ ผิดเข้าเลข2ออก42ล่างนะคะ ส่วนบนออก48แต่มันเด่นที่เลข8นะคะ บน มันชนที่เลข7กับเลข8เนาะ มันก็มา48นะคะ แอดก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ แอดไปจับอะไร จับ9จับ7จับ9แอดก็เลยปรับสูตรนะคะ งวดนี้ไม่รู้จะเข้าไหมลองดูเนาะอ่ะมาจับก่อนเลยนะคะ2ตัวล่างเนาะ30 31 32 40 41 42 50 51 52 60 61 62งวดนี้ชนได้ตัวเดียวนะคะ ตัวเด่นก็คือเลข2นะคะเป็นหลักหน่วยนะคะ เพราะว่ามันอยู่หลักหน่วยเนาะ แอดก็จะใส่ให้เลยนะคะ4ตัวนี้ เน้นนะคะ เลข2ตัวเดียวล่างงวดที่แล้วมันชน2สูตรนะคะ เลข0แต่งวดนี้มันชน3สูตรนะคะ เลข2นะ เพราะฉะนั้นแอดก็จะให้32 42นะคะ แล้วก็52 62ส่วนหลัก10นะคะหลัก10ล่าง10ล่าง แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะเผื่อมันมาเบิ้ลนะคะ22อ่ะมาดูบนนะคะ บนงวดนี้ แอดว่างวดนี้บนน่าลุ้นนะคะ บนงวดนี้หลักสิบ บน แป๊บนึงนะคะ ได้0 1 2ส่วนหลักหน่วยนะคะ หลักหน่วยได้7 8 9บนก็จะได้07 08 09 17 18 19 2 7 2 8 2 9หลักสิบนะคะบนชนที่0กับ2ก็จะได้ ตัวนี้นะคะ ขอดูก่อน0 0 1 2 ก็จะได้นะคะ เน้น 3 ตัวเนาะ เน้นก็จะได้ 207 208 เห็นนะคะ 209 227 228 แล้วก็ 229 มี 10 มีเลข 1 เน้นชนกันที่ 7 กับ 8 5 6 7 8 บนนะคะ บนมันจะเด่นที่เลข 8 ส่วนล่างมันจะเด่นที่เลข 2 นะคะ แอดก็จะให้วิ่งบนล่างนะคะ 2 กับ 8 นะคะ 2 ก็อยู่ล่าง 8 อยู่บนนะคะ เพราะว่า 8 ชน 3 สูตร ส่วนเลข 2 นี่ชน 3 สูตรเหมือนกันนะคะ เลขล่าง แต่ 2 มันก็ติดบนนะ 2 บนก็ชน 2 สูตรนะคะ 2 กับ 0 เด่น เลขบนนะคะ 2 กับ 0 เด่น ที่หลัก 10 แต่หลักหน่วยก็เด่นคือเลข 8 ตัวเดียวนะคะ 8 รองลงมาก็ 7 8 ชน 4 สูตรนะคะ ส่วน 7 ชน 3 สูตรนะคะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวแอดย่อให้นะคะ ได้แล้วเนาะ แอดก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ จากช่องจับเลข Channel สวัสดีค่ะ